สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมีสูตรดินผสม เพื่อจะเปลี่ยนถุงต้นทุเรียนนะครับ เรามีสูตรดินยังไงบ้าง เปลี่ยนถุงแล้วให้ทุเรียนเราสวยนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนั้นเปลี่ยนไปประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ชุดนั้นก็แตกยอดดีครับ ก็ชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวานนะครับ สีใบสังเกตสีใบยังเหลืองอยู่นะครับ ชุดด้านหลังก็เปลี่ยนประมาณสองเดือนเหมือนกัน ก็เขียวแล้วนะครับ เรามาแนะนำวัสดุกันครับ ตัวนี้ก็ใช้ดินร่วนนะครับ สามส่วนนะครับ ดินร่วนแล้วก็มะพร้าวสับนะครับ ผมใช้สับ สับเล็กนะครับ ก็ใช้ประมาณหนึ่งส่วน ตัวนี้จะช่วยระบายน้ำดีนะครับ แล้วก็ดินปลูกนะครับ ดินปลูก ผมใช้ลูกอินทนินนะครับ ก็ใช้หนึ่งถุงนะครับ ก็ประมาณประมาณ สี่ห้าโล แล้วก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวละเอียดถุงเล็กถุงถุงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยหมักจากมูลไก่นะครับ มูลไก่แล้วก็ ผสมขุยมะพร้าวผสมแกลบดิบนะครับ ผ่านการหมัก ด้วยพอดอแล้วก็ กากน้ำตาลนะครับ จากนั้นก็นำผสม กับปูนโดโลไมต์นะครับ หมักแล้วประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็นำมาใช้ได้นะครับ ก็วัสดุ ส่วนผสมก็จะประมาณนี้นะครับ มาเริ่ม ผสมแล้วก็ เปลี่ยนกันเลยครับ ผสมเสร็จก็ จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เราก็ มาเปลี่ยนถุง ให้กับทุเรียนกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ เราก็กรีดถุงพลาสติกออกเลย ง่ายๆ นี่นะครับก็ดูรากทุเรียนก็จะประมาณนี้นะครับ รากทุเรียนก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ดูว่ามีรากขดไหม ก็แคะเลย แคะออกประมาณ หนึ่งส่วนสี่หรือหนึ่งส่วนสามนะครับ เพื่อดูว่าทุเรียนมีรากขดไหม มีไม่มีก็ต้องแคะดูนะครับ เพราะว่าบางทีทุเรียนเปลี่ยนถุงมารากขดเขาจะอยู่ลึกนะครับ อันนี้อันนี้ก็คือ เราจะตัดออกนะครับ เพราะว่า รากหักแล้วก็เน่าแล้วนะครับ แล้วก็มีรากขดนิดหน่อยนะครับต้นนี้ ประมาณนี้ครับ งั้นก็ เอาดินใส่ถุงดำ ใส่ประมาณห้าเซนนะครับ ลองก้นถุง ห้าหกเซน ก็เอาทุเรียนเราใส่ลงไปเลย ใส่ดินลงไปให้เต็มเลยนะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งไว้แล้วก็รดน้ำปกตินะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ทุเรียนเราก็เริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ